Golden Herb Thailand ขอแนะนำอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพของท่าน เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรคาวตอง ยอดสมุนไพรต้านมะเร็ง สมุนไพรคาวตอง หรืออีกจื่อหนึ่งว่าพลูคาว เป็นพืชตระกูลเดียวกับพลู โดยจะมีลักษณะแตกต่างจากพลูคือ ที่ใต้ใบของพลูคาวจะมีสีแดงอ่อนจนถึงสีแดงเข้ม ชอบขึ้นในพื้นที่ชื้น มีร่มเล็กน้อย และก็มีสภาพที่เย็น พบมากในแถบภาคเหนือของไทย และยังพบมากในบริเวณเทือกเขาหิมาลัย อินเดีย เรื่อยมาจนถึงจีน เวียดนาม ลาว เกาหลี และญี่ปุ่น ในประเทศจีน คาวตอง นับได้ว่าเป็นสมุนไพรชั้นสูง ที่ใช้ในการรักษาสุขภาพในตำรับยาหลัก ปัจจุบัน สมุนไพรคาวตอง หรือพลูคาว กำลังเป็นที่สนใจอย่างกว้างขวาง ในแง่ประโยชน์ของทางยา ใช้รักษาผู้ป่วยโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคมะเร็ง มีการศึกษาและการทำวิจัยของมหาวิทยาลัยหลายแห่ง ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ได้ผลการวิจัยว่า สมุนไพรคาวตอง สามารถเสริมรักษาโรคมะเร็ง ร่วมกับการรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันได้ผลดีเป็นอย่างยิ่ง เครื่องดื่มสมุนไพรคาวตอง ผลิตจากสมุนไพรคุณภาพดี สมุนไพรหมอแก้มหอม จากสวนสมุนไพรปราศจากการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ผ่านขั้นตอนการแปรรูปสมุนไพรด้วยความพิถีพิถัน เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีความสะอาด ปลอดภัย ง่ายต่อการรับประทาน สรรพคุณของน้ำสมุนไพรคาวตองกับการรักษาและป้องกันโรคต่างๆ น้ำสมุนไพรคาวตอง มีฤทธิ์ในการทำลายเซลล์มะเร็ง เช่น มะเร็งปอด มะเร็งรังไข่ มะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม และเซลล์มะเร็งอื่นๆได้อีกหลายชนิด สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัส เช่น โรคหลอดลมอักเสบ ไข้หวัด คางทูม ต่อมทอนซิลอักเสบ เป็นต้น สมุนไพรคาวตอง สามารถรักษาโรคผิวหนังเช่น กาก เกลื้อน สังคัง และโรคที่เกิดจากเชื้อรา สามารถป้องกันโรคที่มีสาเหตุติดจากเชื้อแบคทีเรีย เช่น อาการท้องเดิน ท้องเสีย หรือโรคทางเดินอาหาร นอกจากนั้น สมุนไพรคาวตองยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายได้ดี และช่วยบำบัดฟื้นฟูอาการของโรคต่างๆ เครื่องดื่มสมุนไพรคาวตอง สูตรดั้งเดิม ราคาขวดละ 150 ดอลลาร์ ดื่มง่ายได้สุขภาพ คุณภาพการันตีโดยหมอแก้มหอม สนใจโทรฟรีที่เบอร์ 1-888-988-8933 เจ้า